สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่คณะพละศึกษานะครับ ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์อาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในภาควิชา วิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกายครับบทสัมภาษณ์จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมนาย ᴀᴘɪᴡᴀᴛ ประสบผล นิสิตคณะพละศึกษา สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกายชั้นปีที่1ครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์อาจารย์ท่านหนึ่งในภาควิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาครับขอเชิญอาจารย์แนะนำตัวครับ
ครับ สวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ประสิทธิ์ ปีปทุมนะครับเป็นอาจารย์ ภาควิชาวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับคณะพละศึกษานะครับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับ
กว่าจะมาเป็นอาจารย์มีประสบการณ์อย่างไรบ้างครับ
ก็ประสบการณ์ในการทำงานเฉพาะที่ภาควิชาเนี่ยนะครับก็15 ปี นะครับสำหรับการจบการศึกษาก็ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกาย นะครับในส่วนของการทำงานเนี่ยนะครับก็มีประสบการณ์หลาย สถานที่นะครับก่อนที่จะเป็นอาจารย์ที่นี่นะครับ
ครับ คำถาม ก็ที่ผมจะมีมาถามอาจารย์นะครับ ก็ ทำไมอาจารย์ถึงเลือกที่จะเรียนวิทยาศาสตร์กีฬาครับ มีแรงจูงใจหรือว่าแรงบันดาลใจอะไรให้อาจารย์ได้เรียนวิทยากีฬา
ครับลำดับแรกเลยนะครับก็ต้องย้อนกลับไปในสมัย มัธยมต้นและปลายตอนก็ตนเองก็มีความชอบในเรื่องของกีฬานะครับก็เป็นนักกีฬาฟุตบอล ของโรงเรียนแล้วก็ ในช่วงตอน มัธยมปลายเนี่ยก็ได้มีโอกาสนะครับเป็นฟุตบอลรายการใน จังหวัดก็ได้แชมป์แล้วก็ตัวเองก็มองว่า เอ๊ะเรามีความสามารถด้านกีฬาแล้วก็ส่วนการศึกษาเนี่ยตัวเองก็เรียนสายวิทยาศาสตร์ด้วยแล้วก็ทำอย่างไรจะให้เรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยเป็นเรื่องของการประยุกต์ใช้ทางด้านวิทยาศาสตร์แล้วก็ เห็นในใบสมัครเนี่ยก็ มีในส่วนของสาขาวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับซึ่งเราก็เป็นคนชอบกีฬาอยู่แล้วก็เลยตัดสินใจที่จะ เรียนในระดับปริญญาตรีทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาครับ
ก็คำถามต่อไปนะครับอาจารย์ ในคนส่วนใหญ่รู้จัก นักวิกีฬาในฐานะเทรนเนอร์ไม่ก็อาจารย์ใช่ไหมครับอาจารย์ ผมอยากให้อาจารย์แนะนำอาชีพต่างๆ ที่นอกเหนือจากที่คนทั่วไปรู้จักแบบว่าเป็นอาชีพที่ secret ครับอาจารย์
จริงๆแล้วเนี่ยวิทยาศาสตร์กีฬาเนี่ยถ้ามองแล้วจริงๆมันก็เป็นอาชีพที่ค่อนข้างกว้างนะครับแต่หลายคนมองว่าอาจจะอยู่ในฟิตเนสอย่างเดียวนะครับจริงๆแล้วมันสามารถทำได้หลายอย่าง นะครับอย่างประสบการณ์ที่มองเนี่ยลูกศิษย์ที่ผมสอนในวิกีฬาที่จะ15 ปีก็ ทำหลายอย่างไม่จะเป็นในส่วนของการเป็น influ ก็มีการออกกำลังกายหรือในส่วนหนึ่งเนี่ยก็เข้าไป เป็นฟรีแลนซ์นะครับแนะนำการออกกำลังกายกับบุคคลทั่วไปหรือคนที่มีปัญหาสุขภาพนะครับ หรือนะครับไปทำกิจกรรมเป็นผู้นำนะครับในส่วนของ ชุมชนต่างๆนะครับจริงๆเรามองจริงๆกีฬามันไม่ได้ทำเป็นฟิตเนสอย่างเดียวมันสามารถไปอยู่ในทีมกีฬาไปอยู่ในส่วนของ การให้ความรู้กับประชาชนในส่วนต่างๆเนี่ยมันก็ทำงานได้หลายอย่างอยู่ที่ว่า ความถนัดของ คนที่จบไปเนี่ยจะชอบทางด้านไหน นะครับเนี่ยมันสามารถทำได้หลายกิจกรรม อยู่ที่ นิสิตที่จบไปชอบแบบไหน
ขอบคุณสำหรับการสัมภาษณ์ในวันนี้ครับอาจารย์ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ